แฟรนไชส์ลูกชิ้นเชฟอ้อยตักจนล้นน่าลงทุนแค่ไหน แฟรนไชส์ลูกชิ้นเชฟอ้อยตักจนล้นถุงราคาถุงละ 100 บาทน่าลงทุนแค่ไหนราคาเท่าไหร่มาดูกัน กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงที่หลายคนสนใจกรณีแฟรนไชส์ลูกชิ้นเชฟอ้อยยุวดีชัยสิริพานิชหลังผู้ซื้อแฟรนไชส์โพสต์แฉระบบแฟรนไชส์ไม่แฟร์เอาเปรียบผู้ซื้อแฟรนไชส์ส่งอุปกรณ์ล่าช้าซื้อแฟรนไชส์มา 3-4 เดือนเพิ่งได้รับเครื่องทำลูกชิ้นจนเสียโอกาสและเวลาทำมาหากินแถมบางช่วงยังขายไม่ได้กำไรอีกด้วยจำเป็นต้องไปขายอย่างอื่นแทนทางฝั่งเชฟอ้อยออกมาตอบโต้กล่าวหาว่าทางผู้ซื้อแฟรนไชส์ทำผิดสัญญาไม่ทำตามสูตรจึงต้องยกเลิกสัญญาสำหรับจุดเริ่มต้นแฟรนไชส์ลูกชิ้นเชฟอ้อยเธอเคยให้สัมภาษณ์สื่อว่าได้นำความรู้ที่ได้จากอากงอาม่ามาต่อยอดทำธุรกิจขายลูกชิ้นเลี้ยงชีพครั้งแรกทดลองขาย 5 กิโลกรัมปรากฏว่าขายหมดไม่ถึงชั่วโมงโดยใช้เงินลงทุนไป 3,000 บาทได้กำไร 10,000 บาทมาในปัจจุบันใช้วัตถุดิบในการผลิตลูกชิ้นวันละ 3 ตันต่อวันทำรายได้วันละ 400,000 บาทยังไม่หักต้นทุนบางวันขายได้สูงสุด 700,000 บาทราคาขายถุงละ 100 บาทตักจนล้นถุงจำกัดการซื้อ 1 คนต่อ 10 ถุงสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตลูกชิ้นเชฟอ้อยประกอบด้วยน้ำปูนใสน้ำแข็งแป้งเครื่องปรุงเนื้อไก่เนื้อหมูกระบวนการผลิตจะไม่ใส่สารบอแรกซ์ส่วนน้ำจิ้มลูกชิ้นเชฟอ้อยเรียนรู้จากการทำจากต่างประเทศเช่นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มนรกเป็นต้นสำหรับการลงทุนแฟรนไชส์ลูกชิ้นเชฟอ้อยค่าแฟรนไชส์ 250,000 บาทได้รับเครื่องปั้นเครื่องตีบดสับวัตถุดิบต่างๆพร้อมสูตรครบพร้อมขายให้สิทธิ์แฟรนไชส์1คนต่อ1จังหวัดและนั่นคือจุดเด่นและความน่าสนใจของแฟรนไชส์ลูกชิ้นเชฟอ้อยแต่ขอแนะนำก่อนตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ใดๆก็ตามควรศึกษาหาข้อมูลธุรกิจแฟรนไชส์นั้นๆอย่างละเอียดสอบถามผู้ซื้อแฟรนไชส์รายอื่นๆด้วยว่าซื้อไปแล้วเป็นอย่างไรเจอปัญหาอะไรบ้างหรือไม่ถ้าผู้ซื้อแฟรนไชส์ส่วนใหญ่บอกว่าซื้อแฟรนไชส์มาแล้วมีแต่ปัญหาขอแนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงในแฟรนไชส์นั้น
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187